ผมเชื่อว่าตอนนี้ทั้งสองก๊วนเนี่ยน่าจะพร้อมดวลกันละทบทวนกติกาของก๊วนคึกระทึกล้านกันก่อนนะฮะทั้งสองก๊วนต้องดวลกันสามเกมเกมที่หนึ่ง หนึ่งคะแนนเกมที่สอง หนึ่งคะแนนเกมที่สาม สองคะแนน
อืม
ก๊วนไหนชนะนะฮะจะได้สิทธิ์เข้าไปลุ้นล้านและเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์เป็นตัวยืนจะมีก๊วนใหม่เข้ามาเข้ามาเขาเรียกว่าลองของกันเรื่อยๆไปว่าอย่างนั้น
ถ้าชนะต้องอยู่ต่อครับ
โอเค ชนะอยู่ต่อฮะ
อยู่ต่ออยู่ต่อสิครับเออ
เออปกป้องเงินล้านของคุณเอาไว้พร้อมนะฮะเป้งไปป่าพร้อม
พร้อมครับ
ขอสัญญาณหน่อยฮะขอท่าทีมแล้วอย่างพร้อมไหม
พร้อมไหมพร้อมไหมภูมิ
พร้อมครับ
พร้อม โอ้ดูง่อยมาก
เฮ้ยงอกแงกงอกแงกงอกแงก
งอกแงกมาก
งอกแงกพร้อมครับ
เดี๋ยวดูกวนนี่เป็นตัวอย่างฮะอ่าอ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนดูส่งสัญญาณมาเลย
เดี๋ยวนะ อันนี้ตกลงไม่ได้ถามเลยว่านี่ชื่อกวนอะไรเนี่ย
นี่ Buddha Bless ไง
ไม่ละเราอ่ะ
ผมก็เป็นพี่มันไง
อ่าโอเคก็ได้
เอ อ พี่มันอะ
ผิดที่ผิดทางที่สุดอ่ะ
แล้วมันจะผิดที่ผิดทางยังไงอะ
เอางี้เดี๋ยวเช็คกับทีมงานหน่อยตกลงโจอีบอยคิวไม่ได้เอาไอ้เท่านี้มาใช่ไหม
เออ ใช่โจยบอยไม่ว่างกูเลยมาแทนสบายใจมึงยังอะสบายใจมึงยังอะ เออไม่มีใครมาเพราะมีกูมา
เฮ้ย พี่แต่พี่หน้าเหมือนโจยบอยนะ
ขอบคุณครับเพื่อน
เน่
เดี๋ยวนะ เคยคิดไหมว่าโจอีบอยจะเสียใจแค่ไหนที่ได้ยิน อ่ะก๊วน Buddha Bless พร้อมไหม
ที่สุดในวงการครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาบอกพร้อมไหมก็ที่สุดในวงการไง
อ๋อ
เออเออเออนี่นะเออ
พร้อมไหม
ที่สุดในวงการแล้ว
ที่สุดในวงการ
โอเค
เออ
เออสักหน่อยไหมล่ะอ่ะเป้งไปป่าพร้อมไหม
ที่สุดในวงการ
หา
คุณเดี๋ยวนะอย่าไปแดกดันอย่าอย่าแดกอย่าแดกดันคนอื่นครับ
อย่ามาล้อเลยเอออย่ามาล้อเลียนดิ อย่ามาล้อเลียนดิเออ
โอ้ยเดี๋ยวก็ถอดวิก
อะไรล่ะ
เ
เลยพี่
ใช้แรง
ออ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
สู้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยสู้ไม่ได้ใช้แรงเหรอ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะกูไม่ทำกูไม่ทำละมาละกูไม่ทำละ
อย่ายอมพี่เปิ้ลอย่ายอมอย่ายอม
เออกลับมากลับมาเออ
เอ อ คุมยากเหลือเกินรูปแบบใหม่เนี่ย เอออ่ะพร้อมแล้วนะเพราะนั้นอุปกรณ์มา มาเลยมาเลยมาเลยมา
มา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 
เอ อเอามามามานี่นะฮะ
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้โหนี่เป็นอะไรฮะ
เดี๋ยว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 
อะไร
อุปกรณ์อยู่นี่
เอาไม่นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้เป็นผู้เชิญอุปกรณ์
อ๋อโทษที
เออ ไอ้เท้านี่หลายครั้งแล้วนะเนี่ย
ผมผมขอโทษแทนหัวหน้าทีมด้วยครับ
เออโทษโทษ
เออ มึงไม่บีบนมก็เลยล่ะเฮ้ยไม่ใช่ประชด
อ่าได้ไหมล่ะ อ๋อประชดเหรอ
อ่ะเธอรีบไปเลยก่อนที่จะโดนข่มขืนไปรีบไปเลยรีบหนีไปเลยรีบหนีไปเลยเออ อ่ะมาดูนะฮะอุปกรณ์เกมแรกของเรา ตึ้งตึ้งตึ้งตึ
โอ้ย
เฮ้ย
้ง
อะไรเอ้ย
นี
อะไรไว้นะ
่ นี่
เฮ้ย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 
อย่ามายุ่งกับกู
เกมแรกของเรามีชื่อว่าสะกดจิตแมลงสาบ
จะบ้าหรือไงเนี่ย
ว่ากันว่าถ้าโลกนี้แตกโดนระเบิดปรมาณูกัมมันตภาพรังสีแมลงสาบจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มันจะอยู่บนโลกนี้ได้ แต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการแค่ให้มันอยู่บนมือคุณให้ได้ยี่สิบวินาทีเท่านั้นเอง
โอ้ย ไม่เอาหรอกบ้าไอ้นะ
ฟังก่อนสิฟังก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว กูไม่เล่น
กูไม่เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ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 
โอ้
แมลงสาบนี่เป็นสัตว์น่ารักน่าชังนะฮะนี่วางบนมือขอให้ได้ยี่สะกดจิตขอให้ได้ยี่สิบวินาที
กำมือได้ไหมพี่กำจับกำเลย
ฮะ นั่นไม่เรียกสะกดจิตนั่นเรียกทำร้ายสัตว์เออวางแบนๆเลยแล้วจ้องตามันคุยกับมันช่วยพ่อด้วยนะลูกเอ้ยนิ่งๆไว้นิ่งๆเลี้ยงได้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
เลี้ยงได้
ใครก็ได้ในทีมใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกบอล
อ่ะส่งตัวแทนทีมละหนึ่งคน
ส่งตัวแทนไหมโอเคไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กู
เออไม่ใช่กู
อ่า
แล้วไม่ใช่กู
ไม่ใช่ผมด้วยอ่ะ
เออ
เอ็มเป็นคนรักสัตว์
ไม่เอาบ้าเหรอ
ไอ้บั๊ก
เดี๋ยวนะไม่เอา ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกว่าผมตอนนี้มันติดเสื้อ
อ๋อ
โอ้แล้วก็บ้าจี้ไปเอง
อะไรนั่งหนานี่วะเนี่ยเออ
ตัวจริงหรือเปล่า
เออ นี่นี่นะ
มันดูเมาเมาๆพี่
โอเค
โอเคโอเค
อ่ะปรึกษากันเลยว่ากวนไหนจะส่งใครมาดวลเกมนี้
กูได้นะ
นี่ครับน้องเอ็ม
เอ็มเป็นคนรักสัตว์ครับ
เอ็มนี่สื่อสารกับสัตว์ได้พี่
ใช่เพราะหน้ามันเหมือนด้วย
เออ
ผมอ่ะ
เออใช่ หนวดเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง นี่ไงไง
เฮ้ยใช่เลยนะเนี่ย
ผมมีตัวขายผมมีตัวขาย
นี่ใช่นี่สื่อสารกับสัตว์
ผมมีตัวขาย เห็นไหมนี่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 
เอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่านะถ้าเอ็มมาเล่นเกมนี้ผมว่ามันไม่ได้แค่เล่นเกมอย่างเดียว
อ ทำไมฮะ
มันจะเอาไปกินด้วยเลย
เออ ย้ำว่าห้ามเอาไปอมนะฮะ
ฮะ
ห้ามกินห้ามทำอะไรทั้งนั้นวางบนมือขอยี่สิบวินาที
โอ้โหแม่ง
ตัวอย่างเงี้ย
แล้วถ้ามันไต่ตามแขนนับไหมฮะ
ตัวกันด้วย เฮ้ย
อันนี้ถือว่าไม่นับไม่นับ
เฮ้ย โอ้โหดูดิมันคึก
ถือว่าหยุดเวลา
เฮ้ยมันคึกไอ้นี่ไอ้นี่แสบอ่ะเนี่ย
มันเมาเลยพี่มันดูมันเมาเมาเลย
ขนองขนองเว้ย
เฮ้ยดูมันเอา
ไม่แต่มันแต่มันสกปรก
ฮะ
ไม่สกปรกแล้ว
นะ
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นเล่นเอานิ้วจิ้มแล้วก็ให้มันเลื่อนไปดีไหม
โอ้ดูขน
เออมันบีบด้วยแก้ว
ไม่ใช่
บ้าไม่ได้ไม่ได้เออแมงสาบเราจับอาบน้ำก่อนทุกตัวสะอาด
แก้ว
เออชัวร์นะโอเคโอเค
รับรองชัวร์ชัวร์
จริงเหรอ
เออเราก็เชื่อมันเนาะ
อาบน้ำคาแคร์เห็นไหมปีกเงาทีเดียวนี่ลงแว็กด้วย เออไม่มีเล่นของโสโครกรายการแล้วฮะ
อ่าถ้าอย่างนั้นนะทีมผมชนะแน่นอน
ทำไมอ่ะ
นี่ครับคนนี้ครับ
กินเดียวกับ
นี่
นี่
สาบเหมือนกันเหรอครับ
สตาร์บัคนี่
ฮะ
เด็กๆนี่แมงสาบแถวบ้านกระทืบเป๊ะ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 นี่คนนี้ฮะ
ไม่แต่ว่ามัน
เราจะไม่ให้ทำแบบนั้นเนี่ยว่า
มันมันมันมีทริคอยู่นิดหน่อยเอง
ยังไงฮะ
นี่
ก็เราก็เปลี่ยนมุมมองมันแค่นั้นเองเราคิดว่ามันเป็นตั๊กแตนแค่นั้น
เออว่ะเออว่ะ
เออเออไอ้นี่ฉลาดเว้ย
ถ้าเปลี่ยนขนาดนี้ไม่
ตั๊กแตนสีน้ำตาล
ไม่เปลี่ยนเป็นตุ๊กตาเฟอร์บี้ไปเลยแล้วฮะจะได้เออจะได้อาจจะมาหอมแก้มเออ
เออ เออเปลี่ยนมุมมอง
ทีมไหนจะลุยก่อนผมถามแบบนี้ดีกว่า
แล้วแต่ผมได้หมดอยู่แล้ว
อ่าได้
เดี๋ยว
ได้หมดโอเค
เอฟ
แมงสาบมันก็ต้องเจอกับแมงสาบด้วยกัน
งั้นอ่ะให้ทีม Buddha Bless เริ่มก่อนวันนั้นทีมเป้งไปป่าไปไปรอเลยฮะเข้าคุกไปรอ
ไป
จะเลี้ยงมันยังไงอ่ะมันไม่อยู่
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ไป
นิ่งเลย
ไปเลยไปเลยมา
งงไหม
ไปรอ
โอ้ยดุอ่ะ
มานี่มานี่มายืนนี่มายืนนี่ยืนนี่เออ